ยายแหม่มเอิ้นแล้ว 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 ว้าย
การงานสร้าง
อุ้ย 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 อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างที่นี่ แม่ยายแหม่มสู้คักหลาย อลังการงานสร้างพี่น้อง ดอกนี่ไง พุ่นอีกดอกหนึ่ง เมื่อกี้ก็มี อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้าง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อลังการงานสร้างอีหลีว่ะ เบิ่ง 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 บ่แม่น มีอีก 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 พุ่นมีอีก เอาดอกนี้
โอ้ย ขาใหญ่ ขาใหญ่
สวัสดีครับ เอาหาเห็ดพี่น้อง ยายป้อมกับยายแหม่ม มาลุ้นกัน หมานบ่หมาน ยามเก่า <laughs> บ่มาบ่ได้ มักหา มักหาบ่ได้มา นอนบ่หลับ เอามันหมานครับ มาลุ้นกันบัดนี้ เอาพอแล้วตัวนี้ยาย พอแล้ว พอแล้ว <laughs> มื้อนี้ เอาดอกแรกเด้นี่ ดอกแรกมื้อนี้พี่น้อง โอ้ งาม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  อึ๊บ เอา ดอกแรก ดอกแรก มันมัน อู้ อีกกีหนึ่ง อีกกีหนึ่ง โอ้ย กีหนึ่งพี่น้อง เอาละ กีนี่งามว่ะ เอา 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 เก็บ เก็บ เอาให้บนเก็บ โอ้ย สวยๆ เลยมึงเลย พุ่นแม่ งามคัก งามคัก พี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มันมัน โอ้ กีสวยอยู่พี่น้อง กีงามอยู่ เอา เบิ่งยาย เห็นอีกบ่ ยายเห็นบ่ โอ้ เก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้อง กีไปติ อุ้ย อุ้ย กีงามไปตัวนี้ ล่ม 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 เอา ไข่แน่อยู่ งามอยู่ งามอยู่ อุ้ย สองตัวนี้ สอง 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 โอ้ งามงาม เอาเปาะเลยว่ะ เอา กี่เปาะ เอา เอา เริ่มได้แล้วพี่น้อง งามอยู่ งามอยู่ อุ้ย หมานอยู่ตัวนี้ไหม <laughs> พี่น้อง พ่อใหญ่เห็นแล้วบัดนี้ เอ้ย งามอยู่ งามอยู่ นี่ไหม โอ้ย ขาวงามแต่ว่า งาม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  เอ้ย งามอยู่ตัวนี้แม่ เบิ่งเนี่ย โอเคอยู่พี่น้อง เอามาเบิ่งยายป้อม เห็ด
ได้ป้าหนึ่งได้เขา
เห็ดขี้เถ้าพะนะเบิ่งเนี่ย ป้า
สิพ่นแล้วบัดนี้
เออ เอาไปแล้วเนาะ ไป อันนี้ไง เอาไปแล้วนี่
พี่ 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 สองดอกนี่นี่
มาเก็บนี่กัน เก็บ โอ้ แม่เตรียมตาไงป้อมเลย
ได้แกงทอด
เห็ดขี้เถ้าพะนะพุ่น ป้า ดอกไง ดอกไง ป้า นี่พี่น้อง นี่แม่เห็ดแม่ เห็ดอิหยังก่อนยาย
เห็ดจมูกหมู
เห็ดจมูกหมูพะนะ นี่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  เอาเบิ่งกันนะ เห็ดจมูกหมูพะนะพี่น้อง นี่ กินได้ เพิ่นว่ากินได้ แต่บ่เคยกิน <laughs> เห็ดจมูกหมู เอาไปก้อยติยาย เอาลองเบิ่งกันนะ สองดอก เกิดนำขอนไม้ไหม เห็ดจมูกหมู เออ แปลกดีว่ะ เอาไปลองเบิ่งกันนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเนี่ย อู้ จีนี่แม่พี่น้อง มันสิงามคักแท้ งามคักแท้ เอาเคลียร์ออกกันนะยาย จีนี่สวย สวย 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 เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เก็บเลยยาย เก็บเลย
โอ้ งามค่ะ ดอกเกรียนๆ เลย
โอ้ ดอกแกนดอกงาม ดอกจูมสวยๆ โอ้ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ่น
น้ำเกาะ
พี่ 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 หมู่นี่ นั่น นั่น หลายเติบอยู่ กลุ่มหนึ่งอยู่ กลุ่มหนึ่งอยู่ เอายายเก็บเลยบัดนี้ เห็ดเผิ้งหวานเลยดิ โอ้ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง มื้อนี้แกงหวาน กลุ่มนี้ได้หลายอยู่ว่ะ หลายดอกอยู่ โอ้ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ใหญ่ค่ะ
โอ้ย ใหญ่คัก ใหญ่คักดอก โอ้ย กอไข่พี่น้อง พุ้น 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 แม่เต็มโพนเลย พุ้น พุ้น เต็มโพนเลยว่ะ เต็มโพนเลย ยายป้อม เบิ่งเนี่ย ป้า <laughs> เบิ่งตายายป้อมเต็มแล้วพี่น้อง พุ้นอยู่ทางล่างอีก แม่เป็นกลุ่มเลยว่ะ เอ้ย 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 หมาน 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 ยายป้อม หมาน หมาน โอ้ นี่ นี่ พ้อคือกัน นี่ ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆ สวยๆ เห็นไหม
เห็นไหมออม
เอา เริ่มได้แล้วพี่น้อง เอา หาไปยายแหม่ม
นี่ทีนึง
ไหน
อยู่ข้างในอยู่
เอา ได้แล้วนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตามไปเบิ่งกันนะ
อุ๊ย ตาย ตาย
โอ้ย บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใดก็โอเค อีก ว้าย พออยู่ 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 โอ้ย ล้มแล้ว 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 ล้ม ล้ม โอ้ย เสียงเอิ้นกันเอาเห็ดพี่น้อง พุ้น เสียงเอิ้นกันเอาเห็ด
ไป ไป ไป
โอ้ นี่ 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 จีหนึ่ง โอ้ย เก็บ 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 เก็บไปเลย นี่จีหนึ่งได้ เก็บเลย เอา เก็บ เก็บ คนหลาย คนหลายพี่น้อง
คนหลายต้องฟ้าวเอา เห็ดเผิ้งเก็บเอาก่อน
นี่ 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 ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
นี่บ่ นี่บ่ ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา
พออีกแล้ว พออีกแล้ว จีงามๆ นะ จีสวยๆ พี่น้อง
นั่นมันจีหนึ่ง
พออีกแล้ว พออีกแล้ว โอ้ย บัง บัง โอ้ย ขาเงา ตีขาเงา ขาเงา เอา สองจีสวยๆ พี่น้อง เอา พ่อใหญ่บนพ้อคือกันล่ะบัดพี่น้อง พ่อใหญ่บนพ้อคือกัน งามคัก งามคัก พ่อใหญ่บนพ้อคือกันพี่น้อง ดอกงามๆ ว้าย พี่น้อง พี่น้อง ดูเอาแย่งบ่ได้
คนหลาย
คนหลาย คนหลายพี่น้อง
มื้อนี้ มื้อนี้คนหลาย
คนเต็มป่าเลย โอ้ ตัวนี้เป็นไงก็เน่าวะนี่
มันเอาใส่กันไม่บ่ เอาไว้สักที เอาไว้มันเป็นเสื้อ
โอ้ เห็ดเบี้ยพี่น้อง เป็นสัน เป็นสันอยู่ อ่อนซ้อนเลยว่ะ งามคัก กินบ่ได้ แต่ว่างามคัก แม่พี่น้อง เหลียวเห็นแล้วแม่น่ะแม่ เหลียวเห็นแล้ว เหลียวเห็นแล้ว แม่ เหลียวเห็นแล้ว เหลียวเห็นแล้ว พุ้น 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 ขาวจนพุ้นเนาะ เหลียวหุยอยู่ เอาออกมาทางนี้กันนะ เบิ่ง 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 บ่แม่น มีอีก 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 พุ้น มีอีก เอาดอกนี้ โอ้
พี่น้อง ขาใหญ่ ขาใหญ่ ขา
โอ้ย อ่อนซ้อน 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 ใหญ่งาม ใหญ่งาม
ปุ่นขาก็ใหญ่
เอาใส่ตา กีตัวนี้ เอาขวดไปอีกด้วย โอ้ย สวย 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 ไป ไป หมานทุกคนอยู่พี่น้อง พุ่น เบิ่งตายายป้อมกันนะ เอามาเบิ่งตายายป้อม ครับ เบิ่ง เบิ่งตายายป้อม เต็มอีกกี่พี่น้อง <laughs> เห็ดกอไก่ โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เต็มอีกกี่ นี่ ยายแหม่มเอิ้นแล้ว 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 ว้าย อุ้ย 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 อลังการงานสร้าง นี่อลังการงานสร้างที่นี่ แม่ยายแหม่มโชว์คักหลาย อลังการงานสร้างพี่น้อง โอ้ย ดอกนี่ไง พุ่นอีกดอกหนึ่ง เออ กีก็มี อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้าง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อลังการงานสร้างอีหลีว่ะ เก็บยายเก็บ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน งามงามเลยพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง โอ้ย สุดยอด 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 เอา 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 มันมัน อีหยังวะ อีหยังวะ แล่น อีหยังวะ แล่นตัวนี้ เห็นบ่วะ แล่น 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 นี่ตัวแล่นนะ ไปแล้ว ไปแล้ว นั่น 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 ไปแล้ว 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 เบิ่งเขากันนะ โอ้ย ตัวใหญ่อยู่ ไปแล้ว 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 เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 คุณเข้าป่าไปแล้ว โอ้ ข้ามไปแล้วนั่น เอาไป ไป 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 มาหาอยู่หากิน หาเก็บเห็ด
มีดอกเดียวบ่
จัก ท่านได้หาอีก เอา อุยุอยู่ อีนี่บ่ เฮ้ย แม่นบ่นี่ โอ้ย เปิดออกมาเลย นี่พี่น้อง โอ้ย ใบไม้กูอยู่วะ
งามเลย
โอ้โห เอาซ่อน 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 เออ เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เอาใส่ตากัน แม่ใส่บ่ได้เลยปะ ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้ เอาใส่ดีๆ ดู เอาใส่ ใส่ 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 เอา โอ้ หายไปเกิน อันนั้นมันจีบ่เนี่ย มันบ่แม่น ขาวๆ นี่ บ่แม่น
จีมันเน่า
จีจนเน่าเนาะ
มันเน่า
เอา เอา หมานๆ พี่น้อง ปุ่นเต็มตาแล้วพี่น้อง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เขี่ยถืกนะ
มีเขี่ยถืกเนี่ย โอ้ย ล้มเลย ล้มเลย เดี๋ยวเอาเลยพี่น้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน หมานคือเก่ามื้อนี่ เอ้ย เก็บ เก็บยายเฮา เต็มตาแล้วพี่น้อง หมานคือยายมื้อนี่ โอ้ย หกครับพี่น้อง หก หกก็งามคือเก่า หกก็งาม หกก็งาม โอ้ย ดี ดีงาม ดีงาม เอา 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 งามคือเก่าพี่น้อง โอ้ย สองดอก สองดอก เบิ่ง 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 ป๊าด งามมากแท้ เห็ดกอไข่ขาวเนี่ย พี่น้อง เห็ดไข่ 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 เบิ่ง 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 งามเลย อุ้ย กอไข่ขาวพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดไข่ขาว มันมีไข่ขาวกับไข่เขียว ไข่เหลือง โอ้ งามงาม เอาพี่น้อง สรุปผลงาน เช้านี้ พักยก พักยก นี่กะต่ายายป้อม เต็มมีกีก มีแต่เห็ดไข่ อันนี้กะต่ายายแหม่ม พี่น้อง หมานอยู่ หมานหมานมื้อนี้